Z T V.
ตอนนี้เอ๊อยู่ที่ Kenora Park and Play ค่ะ ที่นี่เป็นร้านอาหารที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน แต่กำลังมาแรงมากๆในจังหวัดนนทบุรีนะคะ เด็กๆนะคะ มีสวนที่แบบเป็นสวน outdoor ด้านนอก เป็นแบบสวนสนุกให้ได้เล่น รวมถึงเพื่อนฝูงก็สามารถมานั่งสังสรรค์ร่วมกันได้นะคะ และสำหรับอาหารเขานะคะ ก็จะเสิร์ฟเป็นอาหารประเภท comfort food ทานง่าย รวมถึงมีเบเกอรี่ homemade ไว้คอยให้บริการด้วย วันนี้เราจะมาชิมกันทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะแต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ ประเดิมอย่างแรกค่ะเป็นชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ ละมุนลิ้นมากๆ อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม เนื้อสัมผัสจะแบบว่าเนียนค่ะ แล้วก็หอมค่ะคุณผู้ชม วัตถุดิบเขาดีมากๆเลยล่ะค่ะ อย่างต่อมานะคะเป็นแครอทเค้กค่ะคุณผู้ชม จะเป็นธัญพืชล้วนเลยนะคะ มีถั่ว มีแครอท มีหลากหลายอย่างเลยมาชิมกันค่ะ เอว่าเสน่ห์ของเบเกอรี่ที่นี่นะคะ คือมีความหอมค่ะ พอทานเข้าไปเนี่ยมันจะได้กลิ่นเลย อันนี้เหมือนจะใส่เป็น cinnamon ค่ะ มันจะมีรสชาติแบบอ่อนๆ แล้วก็หอมๆ มาแล้วต้องห้ามพลาดค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูเครื่องดื่มค่ะ เป็น Kenora Dirty Coffee ค่ะ ก็จะเป็นกาแฟ Dirty แล้ว on top ด้วยเป็นน้ำมันกาแฟนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับแครกเกอร์แล้วก็มีมัชเมลโล่มาลองชิมเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่เมนูกาแฟที่หวานนะคะ มีความหอมนม หอมกาแฟละมุนอ่อนๆ พอทานกับพวกเครื่องเคียงที่ให้มานะคะ พวกมัชเมลโล่ที่มันมีความหวาน มันก็จะเข้ากันมากๆเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนู Chatee Cheetah ค่ะ ก็เป็นชาไทยนะคะ สูตรพิเศษของทางร้านที่ทางร้านคิดค้นเอง ด้านบนจะ on top ด้วยครีมชีส หวานกำลังดีมากๆค่ะ คือครบรสอ่ะ มีความหวาน มีความเค็ม มีความมัน เหมาะกับคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยเช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะที่นี่นอกจากอาหารรวมถึงเบเกอรี่เครื่องดื่มจะหลากหลายอย่างและมีรสชาติที่ดีแล้ว บรรยากาศเลิศสุดๆค่ะคุณผู้ชม เหมาะกับการมาสังสรรค์ครอบครัวเพื่อนฝูงเด็กเล็กนะคะ รวมถึงมาถ่ายรูปเช็คอินได้หลากหลายมุมจริงๆ ต้องห้ามพลาดที่นี่ค่ะ Kenora Park and Play การเดินทางหาไม่ยากค่ะ เพราะว่าร้านตั้งอยู่บนถนนติวานนท์คุณผู้ชมเลี้ยวเข้ามาในซอยติวานนท์ สี่สิบหก ตรงมาให้สังเกตที่ซอยติวานนท์ สี่สิบหกทับหนึ่ง เลี้ยวเข้ามานิดเดียวก็จะเจอร้าน มีที่จอดรถมากมาย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตกันอีก เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ